ถ้าเพื่อนๆแวะมาเที่ยวเมือง Strasbourg นะครับ นอกจากจะมาชมมหาวิหารของ เมือง Strasbourg แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนที่น่าสนใจนะครับ ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ นั่นคือปาเล่นะครับโคอองนะครับ พระราชวังโคอองนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้านะครับ นี่นะครับจะเป็นประตูทางเข้าที่ลักษณะเหมือนทางศิลปะของปารีสนะครับ ทางแวร์ซายน์นะครับ มีลักษณะเหมือนกัน ลักษณะสีของหินนะครับ ก็เข้ามานะครับ เหมือนจะเป็นแวร์ซายน์เล็กๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถมาชมได้ในเมือง Strasbourg นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นประตูทางเข้าที่สำคัญนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ ตอนประชุมสูงสุดของนาโต้นะครับ ที่นี่ท่านประธานาธิบดีคนเก่านะครับ นิโคลัส ซาร์โกซีนะครับ ก็มา ที่นี่เพื่อต้อนรับประธานาธิบดีของอเมริกานะครับ ท่านโอบามานะครับ ก็มีพิธีการต้อนรับที่เมืองนี้ มีการมีวงดุริยางค์มาแสดง เอ่อเพลงชาติของทั้งทางฝั่งของประเทศอเมริกาและทางฝั่งของประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ เอ่อเพลงชาติลามาเซเยสนะครับของฝรั่งเศสก็แต่งขึ้นที่เมือง Strasbourg นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประธานาธิเอ่อ อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่มาที่นี่นะครับ นอกจากมีประธานาธิบดีฝรั่งเศสในหลายสมัยแล้ว ก็ยังมีเอ่อ พระราชินีนะครับของที่อังกฤษนะครับ พระนางเจ้าอลิซาเบธที่สองนะครับ ก็เคยมาที่นี่นะครับ และอีกบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ ที่ได้มาเยือนพระราชวังโคอองนะครับ นั่นคือ พระนางมารีอองโตเนตนะครับ ซึ่งมาจากออสเตรียนะครับ แล้วก็เข้ามาที่นี่นะครับ เป็นแผ่นดินฝรั่งเศส ในสมัยนั้นนะครับ ก็เป็นคืนแรกที่ท่านมาประทับในแผ่นดินฝรั่งเศสนะครับ ที่นี่นะครับก่อนก่อนที่จะเดินทางเข้าไปที่พระราชวังแวร์ซายน์นะครับ ท่านก็ได้มาพำนักที่นี่หนึ่งคืนนะครับ ที่พระราชวังโคอองแห่งนี้นะครับ ลักษณะของพระราชวังนะครับ พอผ่านประตูเข้ามาแล้วนะครับ สมัยก่อนนะครับก็จะเป็น เอ่อมีการเดินทางโดยรถม้านะครับ ก็จะมีรถม้านะครับ อ้อมมาส่ง ลักษณะตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งที่หน้าประตูทางเข้านะครับ แล้วก็ในส่วนของประตูข้างๆนะครับ ก็จะเป็น ที่เก็บม้านะครับ ดังนั้น ลานพอเข้ามาถึงพระราชวังแล้วจะกว้างนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการ เอ่อต้อนรับแล้วก็ให้รถม้าสามารถวิ่งบนมาส่งผู้คนได้ที่ตรงนี้นะครับ